สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าสวัสดียามเช้านะคะ เช้านี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 19 นะคะ พฤศจิกายน 2566 นะคะ เช้านี้แอดเมย์ก็จะพามาวัดนะคะ วัด สมัยโบราณนะคะ ตั้งแต่สร้างตั้งแต่สมัย กรุงศรีอยุธยานะคะ โดยชาวมอญนะคะ ก็เป็นวัดเก่าวัดแก่ที่สร้างโดยชาวมอญนะคะ อันนี้ป้ายนี้นะคะ ป้ายด้านหน้านี่สร้างขึ้นฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีนะคะ พุทธศักราช 25338 นะคะเพื่อนๆค่ะ เฉพาะซุ้มนะคะ เฉพาะซุ้มประตูนะคะทางเข้านะคะ ก็ วันนี้แอดเมย์ก็จะพามานะคะ ชมวัดเก่าวัดโบราณย่าน ปทุมธานีหนึ่งวัดนะคะ ที่อยู่ติดชายแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ก็รู้สึกจะมีงานนะคะ น่าจะเป็นงานกฐินนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ไม่ทราบว่าจัดไปหรือยังนะคะ ก็เช้าวันนี้แอดเมย์ก็ พามานะคะ ชมบรรยากาศนะคะ วัดติดชายน้ำนะคะ ดูนะคะ ก็ยอดหงส์นะคะ ยอดหงส์ก็เป็นสัญลักษณ์ของ คนชาวมอญชาวพม่านะคะ ก็เป็นชาวมอญที่ อพยพนะคะหนีทัพนะคะ จาก หงสาวดีนะคะ ก็หนีทัพมารวบรวมไพร่พลอพยพกันมานะคะพึ่งพระโพธิสมภารนะคะ ไม่รู้แอดเมย์พูดถูกหรือเปล่านะคะ ก็ สมัยนั้นนะคะ ก็พระเจ้าอยู่หัวสมัยนั้นก็ได้ เมตตานะคะ ทรงโปรดนะคะ ให้ แบ่งพื้นที่นะคะสำหรับชนชาวมอญได้อยู่อาศัยกันใน เขตตัว ปทุมธานีนะคะปทุมธานีก็หลายวัดหลายจุดด้านติดชายแม่น้ำนะคะ ที่สร้างโดย ชาวมอญนะคะ ชาวมอญที่มาอาศัยอยู่ก็ มาตั้งรกรากกันอยู่นะคะ มีครอบครัวก็ดูนะคะ สถาปัตยกรรมสมัยก่อนนะคะ ก็งดงามนะคะนี่นะคะ หลังคายังเป็นหลังคาทรงเดิมเป็นดินเผานะคะ ดินเผากระเบื้องนะคะ เป็นกระเบื้อง สมัยก่อนนะคะ ดูนะคะ ดูศาลานะคะ นี่ด้านข้างนะคะ เป็นด้านข้างของทางเข้านะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวแอดเมย์จะพาไปเดินสำรวจบริเวณนะคะ แล้วก็ท่าน้ำนะคะ เย็นสบายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็มีการบูรณะซ่อมแซมไว้นะคะ ให้อยู่คงสภาพเดิมนะคะ โบสถ์ก็ยังสวยนะคะ ยังคงความสวยงามนะคะ มีร้านอาหารด้วยนะคะ เรือนมุกสีนะคะ อยู่ด้านติดชายแม่น้ำนะคะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ แถวนี้จะมีวัดติดกันเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ อ๋อ น่าจะเป็นวัดฟากนู้นนะคะ ที่กำลังมีงานนะคะ นี่นะคะ โบสถ์ถึงจะเก่านะคะ ถึงจะเก่าแต่ก็คงความสวยงาม ไว้มากๆเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ สวยเด่นเป็นสง่านะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ก็ น่าจะมีงานผ่านไปแล้วหรือว่ายังไม่มีก็ไม่ทราบนะคะ เพราะเห็นประดับประดาไฟไว้นะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นวัดอัมพุหรือวัดอะไรนะคะ ก็กำลังมีกฐินอยู่นะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็สองวัดติดกันเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแอดเมย์อาจจะทำคลิปแยกเป็น2คลิปนะคะ ความยาวจะได้แบบ ไม่ยาวมากนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นร้านอาหารนะคะ เรือนมุกสีนะคะ ก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาย่านนี้นะคะ ก็แวะมาได้นะคะ มาชิมอาหารนะคะ เรือนมุกสีนะคะ แล้วก็มีหมูกระทะด้วยนะคะ วิวบรรยากาศก็ งามนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าอยู่ติดชายแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะเพื่อนๆด้านในห้ามจอดรถนะคะ ก็บรรยากาศสดชื่นมากเลยนะคะ เย็นสดชื่น สดชื่น <laughs> เย็นกายสบายใจนะคะ ที่เข้ามาวัดนะคะ ก็เงียบสงบร่มเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ อาทิตย์ขึ้นสูงแล้วนะคะ ก็วัดฟากนู้นนี่นะคะ มีเรือด้วยนะคะ มีเรือมาจอด หลายลำเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ มีศาลาให้นั่งเป็นหย่อมๆหย่อมๆนะคะ ด้านนู้นก็เป็นทางเข้าไปชุมชนหมู่บ้านนะคะ ก็สวยงามนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะสำหรับวัดสุราษฎร์นะคะ วัดสุราษฎร์ ก็น่าจะมีงานไปแล้วนะคะ ก็ยังทิ้งสภาพ ประดับหลอดไฟอยู่เต็มบริเวณสถานที่เลยนะคะ <laughs> น้องหมาหนาวนะคะ น้องหมานอนหนาว มาเยอะนะคะในวัดนะคะ แต่ ดีนะคะ แกะเขาจะชินแล้วมั้งคะอันนี้โอ้ตู้หยอดอาหารปลานะคะเพื่อนๆนะโอ้เดี๋ยวนี้ทันสมัย นี่นะคะ โอ้แล้วก็ติดต่อกันก็เป็นท่านะคะ วัดสามัคคีธรรมนะคะแต่เมย์พาไป อีกต่างหากนะคะ ก็ จะแยกนะคะ จะได้ไม่งงกันนะคะ เดี๋ยวจะแยกคลิปนะคะ เป็น2คลิปสั้นๆนะคะ เพื่อนๆค่ะดูนะคะ สวยงามไหมคะ ก็ ไม่ได้เข้าไปเดินดูรายละเอียดเท่าไหร่นะคะ ในข้างด้านในนะคะ ก็ยังเช้าอยู่เนาะ แล้วก็ น่าจะเป็นสายๆเนาะถึงจะเปิดนะคะ โบสถ์ แล้วก็ศาลาการประเรียน แต่ส่วนใหญ่วัดแถวนี้นะคะ จะเปิด โบสถ์เฉพาะช่วงเวลามีงานนะคะ ตรงนี้ศาลาสวยงามมากเลยนะคะ ดูนะคะ แค่ศาลานั่งเล่นยังสวยงามเลยนะคะเพื่อนๆดูนะ <laughs> แบบโอ้นี่ค่ะดูลายนะคะเพื่อนๆค่ะลายใกล้ๆนะคะ ส่องดูลายนะคะ นี่คลิปทองด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ สวยงามตะการตานะคะ ก็ บริเวณสวยงามมากๆเลยนะคะ ก็คงแบบจะมีงานผ่านเพิ่งผ่านงานไปนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นบรรยากาศ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะ รอบนะคะ ร่มรื่นมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะในวัดนะคะ บรรยากาศเย็นชื่นใจนะคะเพื่อนๆ <laughs> โอ้เอมเมชอบนะคะ ชอบมานะคะ ชอบมาวัดนะคะ ร่มรื่นสวยงาม แล้วก็ โดยเฉพาะ บรรยากาศริมแม่น้ำนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆนี่ก็มีเรือมาจอดด้วยนะคะ วัดนู้นนะคะที่มีงานนะคะ ได้ยินเสียง ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นวัดอัมพุนะคะ วัดอัมพุ ก็งดงามนะคะเพื่อนๆจ๋า เมซูมไปให้ดูนะคะ วัดฝั่งนู้นอยู่ไกลนะคะ นี่เรือนะคะ เรือ โชคทวีทรัพย์ธงชัยนะคะ ก็เรือลากจูงสินค้านะคะ ก็มาจอดพักนะคะ อยู่ที่ท่าเรือ วัดสุราษฎร์แห่งนี้นะคะ อ๋อ มีกฐินสามัคคีน่าจะมีไปแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะนั่นนะ กฐินสามัคคีเห็นเขาติดป้ายอยู่นะคะ ก็ซูมจับภาพไปไกลนะคะเพื่อนๆค่ะ สวยงามนะคะ สวยงามมากๆ แอดเมย์ชอบโบสถ์นะคะ โบสถ์เก่าแต่ว่า ขลังนะคะ เพื่อนๆโบสถ์เก่าแต่ว่าคุมความขลังนะคะความขลัง <laughs> ก็เดี๋ยวเราไป ลงคลิปกันที่ชายแม่น้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ ร้านอาหารก็อยู่ตรงนี้นะคะ ก็น่าจะเปิดสายหน่อยนะคะ ก็แอดเมย์มาเช้านิดหนึ่งนะ ก็ กลัวว่าแดดจะร้อนนะคะเพื่อนๆเนาะ <laughs> มีเรือเล็กๆด้วยนะคะ มีเรือเล็กๆด้วยนะคะ นะคะเพื่อนๆ อ๋อ เป็นวัดสวนมะม่วงนะคะ เพื่อนๆค่ะ ชื่อว่าวัดสวนมะม่วงนะคะ ที่มีงานอยู่ฝั่งนู้นนะคะ อันนี้ก็ท่าเรือนะคะเพื่อนๆ โอ้โห บรรยากาศสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ เมย์ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ มาชมบรรยากาศนะคะ ยามเช้านะคะนี่นะคะ วัดสุราษฎร์นะคะ วัดสุราษฎร์